สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เดี๋ยวเราจะมาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะครับผมเรื่อง ปั้นแต่งเติมเพิ่มและลดนะครับ ในหัวข้อเรื่องนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับการปั้นนะครับการปั้นมันจะมีทั้งหมด 3 ประเภทคือปั้นนูนต่ำนูนสูงและลอยตัวนะครับแต่ในหัวข้อนี้เขาบอกว่า แต่งเติมเพิ่มและลดในที่นี้หมายถึง การที่เราใช้ดินเนี่ยเราจะเป็นดินน้ำมันหรือว่าดินเหนียวก็ได้นะครับเอามาเพิ่มแล้วก็ลดในมันจะหมายถึงว่าเวลาเราปั้นเนี่ย ถ้าเราจะเพิ่มใช่ไหม ถ้าสมมุติเราปั้นอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยเราจะเพิ่มว่าจะเพิ่มสัดส่วนตรงไหนเราก็เอาดินมาเพิ่มตรงนั้นก็เป็นการเพิ่มนะครับหรือถ้าการลดก็คือเราก็ตัดทอนส่วนนั้นออกไปนะครับเราไม่ชอบตรงไหนเราอยากเปลี่ยนแปลงตรงไหนเรา เอาดินตรงนั้นออกแล้วก็ปั้นใหม่นะครับผมไม่ได้ปั้นใหม่ใหม่ ไม่ได้ทั้งหมดนะครูหมายถึงว่า ปั้นใหม่ในที่นี้หมายถึง คือปั้นตกแต่งตรงนั้นใหม่อย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือการลดนะการลดมีหลายวิธีคือเราจะใช้ทั้งมือก็ได้หรือใช้อุปกรณ์ในการปั้นก็ได้นะครับอุปกรณ์ปั้นในการปั้นนะครับ อุปกรณ์ในการปั้นจะเป็นพวกนี้ ที่เราจะเคยเห็นกันนะครับผมพวกนี้เห็นไหม พวกนี้คืออุปกรณ์ในการปั้นดินนะครับเอาไว้เซาะไว้ขูดหรือเอาไว้ทำลวดลายต่างๆนะครับหรือเราจะเอาขูดดินออกหรือจะเอามาเพิ่มดินแปะดินได้หมดนะครับอยู่ที่คนใช้ว่าจะใช้มันยังไงนะครับผม อันนี้คือการ คือที่เขาเรียกว่าเพิ่มงานเพิ่มแล้วก็ลดนะครับหมายถึงว่าลดจำนวนดินและเพิ่มจำนวนดินเข้าไปในงานของเราเพื่อที่เราจะต้องการให้มันปั้นออกมาเป็นยังไงนะครับต่อไปนูนต่ำนะครับ นูนต่ำ มันจะแตกต่างกัน ทั้งนูนต่ำนูนสูงและลอยตัวทุก3อย่างนี้คือเขาจะแตกต่างกันนะครับนูนต่ำ จะมีความสูงได้ไม่เกิน 1-2 นิ้วนะครับความสูงได้ไม่เกิน 1-2 นิ้วนะครับเหมือนเหรียญเห็นไหมนี่เหรียญใกล้ตัวเราเนี่ยเราจะเห็นว่าเหรียญเห็นไหมครับเหรียญบาทเหรียญ5บาทเหรียญ10บาทเนี่ยเขาเรียกว่านูนต่ำนะครับเห็นไหมว่าเขาจะสูงเพียงนิดเดียวนะครับเห็นไหมครับรูปที่นูนออกมาเห็นไหม มันจะสูงแค่นิดเดียวหรือถ้าเป็นงาน ก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมครับนูนต่ำ มันจะนูนขึ้นมานิดนึงไม่ได้สูงมากนะครับ สูงแค่พอดีพอเหมาะไม่สามารถมองได้รอบด้านนะครับนูนต่ำเนี่ยเราจะเห็นได้แค่ข้างหน้านะครับถ้าเรามองข้างๆเราก็จะมองไม่ออกว่าคืออะไรนะครับอันนี้คือนูนต่ำนะครับผมส่วนนูนสูงนะครับ นูนสูงคือเขาจะลอยตัวขึ้นมาจะสูงเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เราอันนี้ นูนสูงจะแตกต่างกับนูนต่ำที่ว่า รูปจะลอยขึ้นมาแต่จะเหมือนกันตรงที่ว่าพื้นยังติดกับฐานอยู่นะครับพื้นยังติดกับฐาน ในที่นี้หมายถึงแบบนี้อันนี้คือนูนสูง เห็นไหมครับนูนสูงจะดูข้างๆได้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเราจะเห็นข้างๆแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยเขาจะลอยออกมาเห็นไหมครับจะลอยออกมาแล้วนูนขึ้นมานะครับเหมือนตัวหนังสือเนี่ย นูนสูงนะครับนูนขึ้นมาเลยแต่ว่าพื้นหลังยังติดกับฐานอยู่นะครับ อันนี้คือตัวอย่างอีกรูปหนึ่ง นี่ดูนี่เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยหลังเขายังติดกับฐานอยู่ข้างหลังเนี่ยเขาอาจจะใช้เป็นเทคนิคนูนต่ำแต่ตรงเนี้ยเขาจะใช้เป็นนูนสูงไหมครับเห็นไหมครับว่ามันลอยขึ้นมา เห็นไหมมีความแตกต่างกับนูนต่ำเนี่ยนูนสูงเห็นไหมครับ หลัง ติดฐานแต่หน้าเขาลอยขึ้นมาเห็นไหมครับเนี่ยหน้าตัวอะไรวะตัวอะไรไม่รู้เหมือนหนูเนี่ยเห็นไหมครับว่าหัวลอยขึ้นมานะครับ อันนี้ นะครับนี่นูนสูงนะครับส่วนลอยตัวนะครับผม ลอยตัวคือจะไม่เหมือนทั้งนูนต่ำและจะไม่เหมือนทั้งนูนสูงนะครับลอยตัวเราจะรู้จักกันดีและเราจะคุ้นชินกันดีเราจะพบเจอบ่อยๆนะครับพวกลอยตัวเนี่ยหรือเราทำกันเองแต่เราไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับเราจะทำมาตั้งแต่อนุบาลแล้ว อนุบาลป .1 ป .2 ป .3 ป .4 ป .5 นะครับเราทำมา โดยตลอดนะครับลอยตัวแต่แค่บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะครับผม นี่คือตัวอย่างเห็นไหมเนี่ยง่ายๆดินน้ำมันที่เราปั้นกัน เนี่ยปั้นกันแค่เนี้ยเนี่ยที่เราปั้นกันเนี่ยเขาเรียกว่าลอยตัวนะครับงานลอยตัวเนี่ย เห็นไหมครับเราจะสามารถเห็นได้รอบด้านซ้ายขวาหน้าหลังมองจากข้างบนก็ได้นะครับเราจะเห็นหมดเลยสัดส่วนของภาพเราจะเห็นทุกส่วนของภาพนะครับอันนี้คือลอยตัว จะแตกต่าง ไม่เหมือนกันและจะไม่ติดกับฐานนะครับจะมีฐานก็ได้หรือไม่มีฐานก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับจะไม่เหมือนกัน ส่วนงานลอยตัวเนี่ย ส่วนมากที่เขาทำกันเนี่ยที่เราทำกันเนี่ยเราก็จะปั้นจากดินน้ำมันใช่ไหมแล้วมันจะมีอยู่2อย่างด้วยกันคือมันจะมีลอยตัวแบบมีโครงและลอยตัวแบบไม่มีโครงนะครับลอยตัวแบบไม่มีโครงคือเหมือนที่เราปั้นๆกันดินน้ำมันเนี่ยเราจับดินน้ำมันแล้วก็ปั้นขึ้นมา ปั้นขึ้นมาเสร็จเป็นรูปเป็นร่างเสร็จส่งงานอันนี้คือการปั้นไม่มีโครงนะครับส่วนการปั้นมีโครงก็คือ โครงข้างในเราจะใช้สมมุติว่าครูจะปั้นคนคนหนึ่งใช่ไหมจะปั้นคนคนหนึ่งครูก็เอาลวดเนี่ยมาทำเป็นโครงข้างในให้เหมือนรูปคนนะครับให้เหมือนรูปคนแล้วเราก็เอาดินน้ำมันแปะแปะขึ้นไปแล้วเราก็ตกแต่งมันอันนี้คือการปั้นลอยตัวแบบมีโครงนะครับที่ครูอธิบายไปนะทั้ง3อย่างคือปั้น นูนต่ำนูนสูงและลอยตัวนะครับและวิธีการเพิ่มและลดงานนะครับในการปั้นง่ายๆนะครับงานปั้นไม่มีอะไรยากนะครับขอแค่เราเข้าใจวิธีการปั้นเข้าใจเนื้อดินที่เราทำนะครับจะไม่ว่าเป็นดินน้ำมันหรือดินเหนียวหรือวัสดุอะไรต่างๆก็ได้ที่เรานำมาปั้นเราแค่เข้าใจวัสดุเข้าใจสัดส่วนเข้าใจในการปั้นก็ไม่ยากละครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ